คือกล่องนี้มันเคยเข้ามาครั้งแล้วผมเคยสุ่มชมตอนผมมีโทเค็นอยู่ ก็ไม่คิดว่าโทเค็นมันจะเอามาแลกได้คุณผู้ชมครับ
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยเรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาโนน จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชม
Chegou a hora, solta o som.
วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาผู้ชมครับนั่นคือ กิจกรรมรวมพลจากกลสงครามผู้ชมครับก็ เป็นกิจกรรมที่ว่าให้มาสุ่มชมแต่ว่าคือ นี่ผู้ชมโทเค็นเก่าออกมาใช้แลกได้ผู้ชมชิ้นส่วนอะไรปริศนา คือกล่องนี้มันเคยเข้ามาครั้งแล้ว ผมเคยสุ่มชมตอนผมมีโทเค็นอยู่ ก็ไม่คิดว่าโทเค็นมันจะเอามาแลกได้ผู้ชมครับคือ สามารถมาแลกได้แล้วก็เหมือนกิจกรรมมารอบนี้จะถูกกว่าเที่ยวก่อนผู้ชมครับเพราะว่า มีของให้แลกมากกว่าเดิมแล้วก็โทเค็นที่ใช้แลกผู้ชมใช้แลกได้ถูกกว่า นะครับผู้ชมครับเราก็ โอ้แจ่มเลยผู้ชมมาให้แลกได้ผู้ชม ก็เดี๋ยวผมจะพาไปสุ่มกิจกรรมกันนะครับ แล้วก็ท่า Booyah ผู้ ชมได้ยังครับนี่
Chegou a hora, solta o som.
ท่าแชมป์นี่เป็นไง อย่างสุดผู้ชมครับนี่ หยิบถ้วยลงมา ไปดูกิจกรรมกันเลยผู้ชม กิจกรรมเป็นตู้สุ่มโห ภาพนี้เหมาะทำภาพปกมาผู้ชมตอนแรกผมว่าจะเอาภาพนี้มาทำ แต่ว่าภาพนี้สวยกว่าผู้ชมครับก็เป็นตู้สุ่มเหมือนเดิมผู้ชมครับแต่ว่า ผมไม่ค่อยชอบตู้สุ่มนี้เท่าไหร่ผู้ชมเพราะว่าหนึ่งเลยคือ มันเปลืองเพชรมาก แล้วมันสุ่มทีละ60เพชรเลย กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่2มิถุนายนผู้ชมครับจนถึงวันที่9มิถุนายนผู้ชมครับกิจกรรมง่ายๆคือสุ่ม เพื่อให้ได้ชุดที่อยู่ในตู้นี้ผู้ชมครับก็จะมีชุดอยู่2แบบผู้ชม แล้วก็มีรางวัลใหญ่เป็นชุดเมกะนะผู้ชมครับทั้ง2แบบเลย ก็หลายคนอยากได้หัวผู้ชมแล้วก็มีโทเค็นด้วยผู้ชมครับก็แน่นอนว่า ไม่น่าจะออกง่ายผู้ชมครับผมก็จะลองสุ่มให้ดูผู้ชมจังหวะนี้ โอ้สีขาวมาอันนึง <laughs> โทเค็น2อันผู้ชมครับ เฮ้ยถ้าเป็นตู้อย่างนี้นะผมว่ายาวๆผู้ชมครับ โทเค็นออก2โทเค็นออก2อันยังดีผู้ชมมันไม่ออกอันเดียวผู้ชมครับ ก็เป็นตู้สุ่ม Lucky Royale ผู้ชมครับก็ลองมาสุ่มกันดูกันได้ผู้ชมอยู่8วันเท่านั้นผู้ชมใครอยากได้ชุดอะไรนะผู้ชมไม่ว่าจะเป็นชุดเมกะเกิลหรือชุดเมกะนี้ผู้ชมครับก็ เพียงแค่เก็บโทเค็นมาแลกก็ได้นะผู้ชมครับคือแบบว่าสุ่มมาถ้าเกิดเราสุ่มมา เราดวงไม่ดีสุ่มไม่ได้ชุดนะผู้ชมก็เอาโทเค็นมาแลกได้ผู้ชมนี่ครับ ก็คือถ้ามีโทเค็น50อันก็สามารถรับชุดไปได้ผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นชุดสีฟ้าผู้ชมนี่ครับนี่หรือว่าจะเป็นชุด original ผู้ชมครับสีชมพูนี่คือชุด original นะค่อนข้างจะสวยงามนะเหมือนอนิเมะนะผู้ชมครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเรื่องไหนผู้ชมแต่ว่าคล้ายๆอยู่ผู้ชม ก็เป็นชุดเมกะเกิลนะผู้ชมครับก็คือเป็นชุดที่แบบว่าเป็นการออกแบบที่คล้ายๆกับอนิเมะผู้ชมครับถ้าใครที่เป็นสายอนิเมะก็น่าสะสมไว้ผู้ชมน่ามีไว้ดูผู้ชมก็แจ่มดี แต่อันนี้ผมก็จะขอแลกเป็นกล่องปืนทั้งหมดเลยผู้ชมครับเพราะว่าผมยังไม่มี เปิดไป ได้ของดีผู้ชม เปิดไปดีเผื่อถาวรจะออกคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ แล้วเดี๋ยวก่อนอันนั้นคืออะไร โอ้ใช้5อันเลยเพื่อแลกล่ม กล่องปืนดีกว่าคุณผู้ชมครับผมอยากได้ถาวร7วัน มาดีครับ มันต้องมีถาวรบ้างแหละเชื่อผม เขาต้องเห็นใจเราแน่ๆถึงจะไม่ได้ถาวรก็ยังดีคุณผู้ชม ไม่ออกเลย โอเคคุณผู้ชมเขาเห็นใจเราแล้วคุณผู้ชมครับไม่ออก โอ้ได้มาแล้วคุณผู้ชมได้มาพอสมควรคุณผู้ชมครับถึงจะไม่ถาวรก็เถอะ อย่างน้อยก็มีไว้เล่นคุณผู้ชมนี่17วันอัตรายิง1แม่นยำ1ลดระยะดีอยู่คุณผู้ชมครับถือว่าดีนะ เป็น stat ที่ค่อนข้างโอเค ส่วนนี้อัตรายิง2บวกระยะคุณผู้ชมเล่นตัวเดิมดีกว่า เพราะว่าตัวเดิมมันอัตรายิง2อยู่แล้วคุณผู้ชมครับก็ อันนี้มันอยู่แค่24ชั่วโมงเผื่อผมลืมเปลี่ยนคุณผู้ชมก็เลยว่าไม่เปลี่ยนดีกว่านะ โอเคคุณผู้ชมครับก็ ราวๆนี้คุณผู้ชมครับก็คือสุ่มแล้วถ้าเกิดเราสุ่มแบบว่าคือมันการันตีอะถ้าเกิดน้องสุ่มแล้วน้องไม่ได้ใช่ไหมน้องเอาโทเค็นไปแลกได้คุณผู้ชมครับถ้าเกิดใครที่แบบว่า ยังไม่มีชุดนี้ก็น่าสะสมคุณผู้ชมครับก็คือชุดนี้โดยรวมแล้วมันสวยคุณผู้ชมถึงแม้ว่าหลักๆที่คนก็ใส่จะเป็นหัวคุณผู้ชมก็คือมันสวยนะในส่วนหัวคุณผู้ชมถ้าเป็นมันเป็นหัวขาวถ้าเกิดเป็นชุดย้อมสีอะถ้าไม่ย้อมสีก็จะเป็นผมทอง ผูกด้วยสีชมพูคุณผู้ชมก็คือมันเป็นชุดที่ค่อนข้างจะสวยงาม ครั้งหนึ่งเคยเข้ามาแล้วคุณผู้ชมพี่ก็อยากได้นะแต่ว่าตอนนั้นคือพี่ไม่มีงบที่จะสุ่มคุณผู้ชม ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งที่เข้ามาคุณผู้ชมแต่ว่าพี่ไม่ค่อยเล่นชุดผู้หญิงแล้วก็เลย ไม่ได้สันทัดที่จะอยากได้เท่าไหร่คุณผู้ชมก็แต่เป็นชุดที่สวยงามคุณผู้ชมก็อย่าลืมแลกกันไว้นะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่มาแล้วมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่พี่ยังไม่รีวิวคุณผู้ชมนั่นก็คือสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเอง ที่พี่ยังไม่รีวิวเมื่อวานเพราะพี่ยังไม่ได้ซื้อคุณผู้ชมวันนี้พี่ก็ยังไม่ได้ซื้อเหมือนเดิม เดี๋ยวพี่ค่อยซื้อนะครับแต่พี่จะรีวิวคุณผู้ชมครับก็ ถามว่าสิทธิ์ขั้นสูงซีรีส์นี้ดีไหมพี่ก็ดีคุณผู้ชมอย่างแรกเลยที่มันคุ้มค่าเลยก็คือรถ เพราะรถคันนี้สวยงามมากคุณผู้ชมคือแบบสวยนะเป็นรถ skin รถจี๊ปคุณผู้ชมครับรถบิ๊กฟูคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นรถ airdrop นะคุณผู้ชมครับเป็นรถที่สูงมากแล้วนั่งได้4คนเป็นรถคันเดียวนะครับในเกม Free Fire ตอนนี้ที่นั่งได้4คนนะครับคุณผู้ชมถ้าเจอรถคันนี้คือเอาเพื่อนไปได้ทั้งตี้เลยคุณผู้ชมครับก็ค่อนข้างดีคุณผู้ชมแล้วก็ที่เรียก airdrop คุณผู้ชมครับแล้วก็ รูปโปรไฟล์คุณผู้ชมเป็นรูปแบบว่าม้ายูนิคอร์นนะคุณผู้ชมแห่งความมืดเสื้อคุณผู้ชมครับทรงเดิมนะครับผ่าร่องย้อมสีนะคุณผู้ชมครับก็ ค่อนข้างจะสวยงามคุณผู้ชมครับแล้วก็ตัวปืนนะครับ แล้วก็รูปโปรไฟล์เหมือนเดิมคุณผู้ชมครับ เสื้อผู้ชายคุณผู้ชมครับ ทรงเดิมครับย้อมสีแต่ว่าไม่ซ่อนเกาะนะครับแล้วก็เป็นตัวไดมอนด์1ใบ ชุดผู้หญิงคุณผู้ชมมีคนหลายคนชอบถามผมนะคุณผู้ชมว่าพี่ว่าชุดนี้สวยไหมครับก็ในมุมมองของพี่นะคุณผู้ชมครับ พี่ว่ามันก็มีความสวยงามคุณผู้ชมครับถึงแม้หัวยูนิคอร์นมันจะดูเกะกะไปหน่อยก็เถอะมันดูแฟนตาซีไปหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ Free Fire ไม่เหมือนยุคแรกๆคุณผู้ชมถ้ายุคแรกๆการแต่งตัวแฟนตาซีอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเป็นสังคมเกมที่แบบว่า ในยุคนั้นอะคือการแต่งตัวเป็นอะไรที่แบบว่า คือเกม Free Fire เป็นเกมแต่งตัวแล้วคุณผู้ชมคือแบบทุกคนจะแน่นอนนิยมแต่งตัวด้วยสีฉูดฉาดหรือว่าความแฟนตาซีคุณผู้ชมแต่ว่า ด้วยยุคสมัยนี้คือถ้าเล่น rank เล่นอะไรแบบทั่วไปหมดทั่วไปคุณผู้ชม คนไม่ค่อยแต่งตัวว่าด้วยสีฉูดฉาดหรือว่าด้วยความเด่นอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชมครับถามว่าทำไมเหรอครับพี่ หลักๆมันเคร่งคุณผู้ชมครับลง rank ผมก็ไม่กล้าแต่งตัวสีๆเหมือนกันคุณผู้ชม บางทีมองจากไกลๆนะใครแต่งตัวสีแดงนี่คือ มันชัดนะคุณผู้ชมครับมันล่อเป้ามาก <laughs> คือแบบมันเห็นชัดอะคนก็เลยไม่ค่อยกล้าแต่งตัวว่าแฟนซีเท่าไหร่คุณผู้ชมว่าพวกสีฉูดฉาดนี้ก็เลยไม่ค่อยมีคนใส่คุณผู้ชม แต่ถ้าถามว่าสวยไหมผมว่ามันก็สวยคุณผู้ชมเหมาะที่จะใส่ทำคลิปหรือว่าเอาไปลงเล่นในโซนฟรีตายหรือว่าลงเล่นโหมด4-4หรืออะไรเงี้ยคุณผู้ชมหรือว่าถ้าเกิดใครเล่นมันไม่เคร่ง rank อะไรมากมายใส่ล่อเป้าก็ค่อนข้างจะสวยงามคุณผู้ชมว่ามันมีความสวย คือมันเป็นการออกแบบคือง่ายๆว่า Free Fire อ่ะเป็นเกม Battle Royale ที่มีการผสมผสานการแต่งตัวเข้าไปคุณผู้ชมครับเพื่อให้เกมนั้นดู คือดูมีความสนุกดูมีความน่าตื่นเต้นคุณผู้ชมไม่ใช่แค่หยิบปืนมาแล้วยิงกันอย่างเดียวเพื่อเอาชนะคุณผู้ชม เป็นเกมที่คือแบบว่าให้เราได้โชว์ความคิดสร้างสรรค์ในการแบบว่าแต่งตัวคุณผู้ชมครับแบบว่าบางคนอาจจะอยากแต่งตัว เยอะๆอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้จะแต่งไปไหนคุณผู้ชมครับก็มาแต่งในเกมคุณผู้ชมครับเพราะว่าแต่งในเกมนะคุณผู้ชมไม่ว่าน้องจะแต่งตัวแบบว่าหวือหวาเวอร์วังอลังการบาลาไทยขนาดไหนคุณผู้ชมก็ไม่มีใครมาด่าคุณผู้ชมเพราะว่า มันเป็นแค่ในเกมคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีแบบว่าเอ้ยดูล่อแหลมหรือยังไงแน่นอนคุณผู้ชมครับมันก็เลยเป็น อีกหนึ่งทางเลือกที่หลายคนคุณผู้ชมครับชอบคุณผู้ชมก็คือการแต่งตัวในเกม ส่วนนี้ก็คือกระเป๋าคุณผู้ชมครับเป็นแบบว่า รองเท้าแก้วคุณผู้ชมครับใน เสียดายผมไม่ได้ซื้อคุณผู้ชมถ้าผมซื้อแล้วผมจะเอาไปให้ดูคุณผู้ชมว่าใส่แล้วเป็นยังไง ก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมครับคิดว่าน่าจะใหญ่คุณผู้ชมแต่ว่าก็สวยงามคุณผู้ชมครับเป็นดีมคิตตันที่เข้ากับว่าเหมือนกับว่าราตรีแห่งเวทมนต์คุณผู้ชมครับของ อีเวนต์นี้คุณผู้ชมครับแล้วก็ skin ปืนที่ได้คุณผู้ชมครับเป็น skin ปืนรูปนาฬิกาแล้วก็มีรองเท้าแก้วอยู่ตรงกลางคุณผู้ชมครับเสียดายคุณผู้ชมถ้าปืนในสิทธิ์ขั้นสูงมันบวกแบบ stack นิดนึงจะเป็นอะไรที่ดีมากคุณผู้ชม ชิ้นส่วนความทรงจำ100อันคุณผู้ชมไว้ up level ตัวละครโปรไฟล์แบบใหม่คุณผู้ชมครับแล้วก็ท่าเต้น ผมเชื่อว่าหลายคนอยากได้ท่าเต้นท่านี้คุณผู้ชมครับเพราะว่าผมเห็นใน TikTok เต็มเลยคุณผู้ชมครับส่วนใหญ่ถ้าไม่เซิร์ฟต่างประเทศก็ลง mod คุณผู้ชมครับสำหรับท่านี้นะ เป็นท่าที่คนนิยมเอาไปทำคลิปกันบ่อยมากคุณผู้ชมครับแต่ว่าเข้าช้ามากนี่ แล้วก็ กล่อง up level ตัวup level skin ปืนเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับก็ เหมือนจะมีครบทุก อันเลยมั้งคุณผู้ชมครับแต่ลุ้นว่าจะได้อันไหนคุณผู้ชมแล้วก็สเก็ตบอร์ดแบบใหม่คุณผู้ชมครับเป็นคริสตัลคุณผู้ชมหรือว่ารองเท้าแก้วจริงเป็นการเหยียบรองเท้าแก้วลงมาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นการเปลี่ยนโมเดลของสเก็ตบอร์ดด้วยคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็น่าสะสมไว้นะครับเพราะว่าปกติสเก็ตบอร์ดที่เปลี่ยนโมเดลอ่ะน้อยครั้งที่จะมีเข้ามาในสิทธิ์ขั้นสูงคุณผู้ชม ผิดกับช่วงแรกๆที่จะมีบ่อย หลังจากนั้นก็เป็นการย้อมสีเฉยคุณผู้ชมแต่อันนี้เป็นการเปลี่ยนโมเดล ซึ่งมันมีความแตกต่างจากเดิมคุณผู้ชมน่าสะสมไว้สำหรับซีซั่นสูงซีซั่นนี้ ถ้าถามว่าทำไมพี่ยังไม่ซื้อพี่ลองงบอยู่ครับเดี๋ยวพี่ซื้อแน่นอน แล้วก็ได้หินนะคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่เก็บหินนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกล่องอีก5กล่องชมแค่นี้ก็คุ้มแล้วสำหรับซีซั่นสูงคุณผู้ชม อันนี้เป็นกล่องตายนะคุณผู้ชมครับ เป็นเหมือน น้องรู้จักกล่องดนตรีไหมครับมันเป็นกึ่งนาฬิกาคุณผู้ชมเห็นปะมีเข็มนาฬิกาด้วยแต่ว่าเหมือนกล่องดนตรีอะถ้าใครที่รู้จักกล่องดนตรีบ้านใครมีคุณผู้ชมแต่มันของเก่าแล้วกล่องดนตรีอะสมัยก่อนพี่เคยมีนะครับแบบว่าเปิดฝาแล้วมันจะมีตุ๊กตาหมุนไปเรื่อยแล้วมันก็จะมีเสียงดนตรีนะคุณผู้ชมเหมือนเสียงเปียโนนะครับ ก็เป็นการดีดของลวดนะครับคุณผู้ชม นั่นแหละถ้าใครเกิดทันแสดงว่าน้อง เรียกน้องไม่ได้ต้องเรียกพี่แล้วมั้ง <laughs> เพราะอายุก็ไม่เบาแล้วโอ้ย แต่ล่มผมว่าสวยนะลวดลายมันสวยมากลวดลายมันล่มอ่ะ สวยงามชมครับล่มนี่สวยมากจริงๆแล้วก็ได้ชิ้นส่วนความจำอีกแล้วก็กล่อง ตัวปืนชมชิ้นส่วนความจำอีก900และสุดท้ายชุดผู้ชายชมโอ้โห เฮ้ย ถ้าไม่มีมงกุฎมันจะแจ่มมากคุณผู้ชมครับหัวผู้ชายคุณผู้ชมคือแบบผมชอบนะ หัวขาวคุณผู้ชมหัวขาวแบบใหม่ ถ้ามีมงกุฎนี่โคตรแจ่มโหแต่ หน้าตาดูไม่ได้เลยคุณผู้ชมกางเกง เสื้อโอ้โหเวอร์วังอลังการมากอุ้ยหลุดออกมาได้ไงอ่ะ ถ้ามีมงกุฎผมว่าหัวสวยคุณผู้ชมครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่คุณผู้ชมกล่องนี้จะได้เป็นหัวผู้ชายแบบสีม่วงคุณผู้ชมครับอันนี้เซิร์ฟต่างประเทศผมได้ไปแล้วแล้วก็หัวผู้หญิงสีม่วงคุณผู้ชม รวมทั้ง skin รถมอเตอร์ไซค์ที่เผื่อใครยังไม่มีคุณผู้ชม skin นี้เป็น skin ที่ อยู่ในเนี้ยเหมือนจะเป็นไดโนเสาร์หรือว่าไม่แน่ใจคุณผู้ชมครับคือผมได้ไปแล้วเหมือนกันสวยคุณผู้ชมล้อเป็นไฟแล้วเวลาวิ่งคุณผู้ชมครับแล้วก็อันนี้5อันหลังจากนั้นก็รับรางวัลใหญ่มากมายคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญถ้าใครเลื่อนขั้นสิทธิ์ขั้นสูงคุณผู้ชมกดตรงลูกโลกด้วยนะครับ ถามว่ากดทำไม กดเพื่อรับรางวัลคุณผู้ชมครับถ้าเกิดใครที่เลื่อนขั้นมานานแล้ว เลื่อนมาบ่อยแล้วคุณผู้ชมครับคือเลื่อนมาตลอดอะ จนถึงครั้งที่6คุณผู้ชมครั้งนี้เป็นครั้งที่6จะได้นี่คุณผู้ชมแพ็คพิเศษคุณผู้ชมสำหรับคนที่เลื่อนขั้นเดี๋ยวไว้พี่เลื่อนแล้วพี่จะมาบอกคุณผู้ชมว่าได้อะไรนะครับ ก็ถ้าเกิดใครเลื่อนครบ6ครั้งจะได้แพ็คนี้ไปคุณผู้ชมครับก็นั่นแหละ ซีซั่นสู่ซีซั่นนี้พี่มั่นใจว่าสวยนะคุณผู้ชมครับก็อย่าลืมเก็บสะสมกันไว้แล้วกันนะคุณผู้ชมครับเป็นการสะสมของนะคุณผู้ชมก็ลองไปดูกันได้คุณผู้ชมครับ โอเคก็ตามนั้นนะคุณผู้ชมครับช่วงนี้ไม่ได้ stream เพราะยุ่งๆหลายๆเรื่องคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยจริงๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยไปแล้วบ๊ายบาย